สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 517 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการมายัดเจ้าฮีโร่ support เจ้าพุริพริซันเนอร์ระดับ SSR บวกนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เข้าไปที่ฮีโร่ support เลยแล้วกันนะ ก็นี่นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล support ก็ 121 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะทำการเอาเจ้าหินปลุกตื่นเจ้าพุริพริซันเนอร์นะครับ ก็อยู่ตรงเลเวล160 นะครับ ซึ่งจะต้องยัดอีกประมาณ 40 เลเวลนะครับ ก็ประมาณ 128 บาทนะครับถ้ายังไม่ได้กดนะครับนะ ตอนนี้ผมก็กดมาแล้ว1ครั้งก็มีโควต้า1ครั้งนะครับ ก็พอดีนะครับ 128 บาทก็ได้เป็นหินพุริพริซันเนอร์มานะครับ1หินนะ ก็จะเอาไปทำการปลุกเป็นร่าง2แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ ของเรามันก็ได้ตามนี้นะครับ ซึ่งแบงค์ผมนี่คือมี 128 แบงค์พอดีเป๊ะๆเลย โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็ทำการปั้นให้ดูนะครับ ตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวลกรอบแดงนะครับ มาดูกันว่าพลังเจ้าพุริผมนี่คือจะพลังได้สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าพวกทักษะคิดว่าน่าจะไม่ได้ปลดนะครับ อาจจะปลดแค่เป็นแผนทักษะนะครับไอ้แผนทักษะไม่ได้ปลดนะครับ อาจจะปลดแค่ไอ้พวกหน้าชั้นนะครับ ไอ้พวกโจมตีนะ โอเคมาเดี๋ยวขอจัดเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ จัดไปเลย128 แบงค์ ปาบเขาให้ อ่ะโอเคนะครับ ไปเลย ขอรางวัลนี้คือก็ขึ้นยาวๆไปนะครับ40เลเวลนะ ก็เป็น161อ่ะจัดไปนะครับ นี่นะ นี่ครับ เจ้าหินโพลีพิซเนอร์ละอ่ะรับมาเลย นี่นะครับ ได้เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าหินโพลีพิซเนอร์นะ โอ้ย ของรางวัลนี้คือได้มากเต็มมากมายเลยสำหรับของนะใน support คุ้มมากๆนะครับสำหรับฮีโร่ support นะ อันนี้ผมเติมในราคา300เอ้ย839นะครับ ก็แพงเหมือนกันนะครับ ราคาเกือบพันนะ โอเค มา เมื่อกี้เพิ่งได้หินเจ้าโพลีพิซเนอร์มาก็เดี๋ยวขอไป เปิดหีบกล่องหินพัฒนาแล้วกันนะ นี่นะครับเลือกหินมานะครับ หินฮีโร่นะ1ก้อน โอเคนะครับมีทั้งหมด3ก้อนอ่ะ1ก้อน อ่ะนี่นะครับกล่องนี้นะ เลือกมาเลย โอเคนะครับ หินพัฒนาฮีโร่ครบเรียบร้อยนะครับ4ก้อนนะ ไปเดี๋ยวขอทำการปลุกเจ้าโพลีพิซเนอร์เลยแล้วกันนะครับ เอามาปั้นให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคนที่เป็นสาวกสายชอบดูคลิปปั้นนะ นี่นะครับจะมาปลุกให้ดูแล้วกัน มา ไปครับปลุกไปนี่คือขึ้นทีละหมื่นนะ ครับแผ่นสุดท้าย แล้วก็ปาบเขาให้ ปลุกเติมไปเลย มาครับผมกลายเป็นเจ้าพุริพิซันเนอร์เจ้าแม่สายเกย์ของเรานั่นเอง นี่นะครับแองเจิลนะโอ้โหแองเจิลโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าโพลิพิซันเนอร์นะโอ้โห หน้าตานี่คือจุ๊ปปี้จุ๊ปปี้เลยนะ โอเคนะครับได้เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเจ้าพุริพริซันเนอร์ อ่ะส่วนอาวุธ3ดาวก็เดี๋ยวรอผมเก็บเจ้าสารัตไปก่อนแล้วกันนะครับอีกประมาณ200สายนะครับถึงจะได้เป็นอาวุธ3ดาวมานะก็จัดแน่นอนนะครับไม่พลาดนะมาถึงขนาดนี้แล้วก็คิดว่าไม่น่าพลาดน่าจะต้องเอาแน่นอนนะครับแต่ว่า ขอทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่าเวลานี่คือถึงเดือน10นะครับก็ มีเวลาอีกประมาณ2เดือนนะอีกประมาณ2เดือนเดือนกว่าๆก็คิดว่า น่าทันนะครับสำหรับอาวุธ3และเจ้าพุริพริซันเนอร์นะทันแน่นอน อ่ะ โอเคไปเดี๋ยวขอทำการเอาไปปลดใน house ก่อนแล้วกันนะครับไปปลดเอาพลังก่อนแล้วกันนะเข้าไปเลยนะครับอยู่ชั้นที่20นะครับสำหรับเจ้าพุริพริซันเนอร์นะปลดไปเลย โอเคนะครับแล้วก็ทำการรับของรางวัลมานะเป็นฐานล้ำค่าขั้น2นะครับเอามาใส่ให้เจ้าพุริหน่อย พอให้พลังขึ้นมาอีก 9,000 มาครับเดี๋ยวออกไป อัพเลยแล้วกันนะสำหรับเจ้าพุริพริซันเนอร์มา โอเคนะครับอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นะเอามาใส่แทนล่างหนึ่งไปเลย นี่นะครับ อย่างเท่นะครับเจ้าพุริพริซันเนอร์นะ โอเคนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็เดี๋ยวขอฝากหน่อยนะครับคนที่ไม่มีเวลาทำ quest หรือว่าไม่มีเวลาดูโฆษณา OPM ก็สามารถจ้างได้คงได้นะครับเพียงราคา5 บาทนะครับในการดูโฆษณา5รอบนะหรือใครอยากจะฝากทำ quest ก็เพียงวันละ25 บาทต่อวันนะครับก็สามารถทัก Facebook มาได้นะครับเดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์ Facebook ไว้ที่คลิปใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาจ้างนะครับนะตัวจริงไม่ใช่เฟซเดียวนะครับก็สามารถทักมาได้ตลอดนะครับถ้าเกิดผมตอบนี่คือก็สามารถโอนเงินได้เลยนะครับนะ โอเคไปเดี๋ยวขอทำการไปปั้นเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าพุริพริซันเนอร์นะระดับ SSR บวกมา เดี๋ยวขอเริ่มจากเลเวลก่อนแล้วกันนะครับพลังเริ่มต้นนี่คือ 4,170,000นะครับก็ถือว่าเริ่มต้นเยอะเหมือนกันนะครับพลัง4 ล้านนะ โอเค มาครับไป เริ่มจากเลเวล1ไปเลยนะครับยาวๆไปเลยนะ มาดูกันนะครับว่าพลังพุริของผมนี่คือจะพลังได้สักเท่าไหร่นะ ไปครับ อัพไปเลยยาวๆไปนะ อันนี้คือก็เตรียมทรัพยากรในการอัพไว้เรียบร้อยนะครับก็คิดว่าน่าถึงกรอบแดงนะน่าถึงกรอบแดงแหละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะน่าถึงกรอบแดง ไปครับส่วนเจ้าแผ่นทักษะนี่คือก็ น่าจะปลดได้ประมาณ2หน้านะครับเพราะว่าทำสีดาวได้นะเพราะว่าผมเตรียม เจ้า เศษไว้เรียบร้อยละ เตรียมหีบเศษสากลไว้เรียบร้อย คิดว่าน่าจะพอนะครับสำหรับการปั้นนะ ไปครับต่อไปก็เป็น กรอบฟ้าบวก3นี่นะครับกรอบฟ้าขั้น3นะ ไปเลยครับ ใส่ไม่ยั้งขึ้นเป็นกรอบม่วงเรียบร้อยนะครับพลังขึ้นไปอีก 10,000ไปครับเราไปต่อเลย ปาบไปครับขึ้นเป็นกรอบม่วงขั้น1ไปครับต่อไปก็กรอบม่วงขั้น2นะ ปาพลังขึ้นมาอีก 12,000นะ ไปครับยัดไปเลย มาอ่ะ ไปครับพลังขึ้นมาอีก 15,000นะเป็นกรอบม่วงขั้น3อ่ะแล้วเขากดเป็นไอกระป๋องนี้แล้วกันนะครับมันจะได้ไวๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันช้า อ่ะไปครับขึ้นเป็นกรอบม่วงขั้น4โอเคนะครับเราเล่นเป็นกระป๋องโค้กนะ บิ๊กโคล่าบิ๊กโคล่า โอเคนะครับขึ้นเป็นกรอบทองเรียบร้อยนะพลังขึ้นมาอีก 26,000 ไปครับ อ่ะขึ้นเป็นกรอบทองขั้น1อ่ะเรียบร้อยครับพลังขึ้นมาอีก 20,000 ไปครับขึ้นกรอบทองขั้น2พลังขึ้นมาอีก 27,000 ไปครับเราไปจนกว่าจะถึงกรอบแดงนะ ไม่ถึงกรอบแดงเราไม่พักเธอของไม่หมดนะ ไปครับ ป่าพลังขึ้นมาอีก 38,000อ่ะไปต่อนะครับ อ่ะต่อไปก็เป็นกรอบทองค่ะ5ขีดนะครับไปเลย5ขีดพลังขึ้นมาอีก 47,000ครับต่อไปก็น่าจะเป็นกรอบแดงนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับขึ้นกรอบแดงเรียบร้อยสำหรับเจ้าพุริพริซันเนอร์นะ ไปครับ เราไปต่อเลย ป้าบขึ้นกรอบกรอบแดง1ขีดอ่ะครับไปต่อได้แล้วก็ไปต่อนะ นะครับ ป้าบขึ้นกรอบแดงขั้น2โอเคนะครับน่าจะได้ประมาณกรอบแดง2ขีดนะเพราะว่า ทรัพยากรนี่คือหมดเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับต่อไปก็ไปทางด้านของเจ้า skill แล้วกันนะ โอเคนะครับไปลุยเลย อ่ะไปครับอัพไปเลยนะครับขึ้นเป็น limit ขั้น2แล้วก็ limit 3ป้าบเขาให้อ่ะ แล้วก็อัพยาวๆไปนะครับไปดูกันว่าจะได้สักขนาดไหนนะสำหรับเจ้าพุริพริซันเนอร์ ไปครับขึ้น limit 5ป้าพลังขึ้นมาอีก 3,000 ไปครับอัพไปเลยแต่ว่า skill limit ผมนี่คือมีไว้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็มีไว้น้อยนะ ไม่ได้มีไว้เยอะมากมายก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน อ่ะโอเคนะครับ limit 7เรียบร้อยไปเราไปต่อเลย นะครับ limit 8แล้วก็ limit 9ป้าบขึ้นมาอีก 8,000นะครับก็ต่อยาวๆไปเลย อ่ะไปครับขึ้น limit 10แล้วก็ limit 11ต่อเลยป้าพลังขึ้นมาอีก 11,000พลังก็ขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับค่อยๆไปนะ โอเคนะครับต่อไปเป็นlimit 12ป้าบเข้าไป 17,000แล้วก็ limit 13ป้าบเขาให้อีก 11,000ไปครับใส่ไม่ยั้งเลย ไปครับ โอเคต่อไปก็ limit 14นะครับป้าบเขาให้ขึ้นมาอีก 12,000 limit 15ป้าบเขาให้ขึ้นมาอีก 19,000โอเคนะครับเป็นlimit สีทองเรียบร้อยนะ ไปเลยเราอัพต่อเลยนะครับ ลุยเลย โอเคต่อไปก็ limit 16นะครับพลังขึ้นมาอีก 19,000แล้วก็ limit 17นะป้าบเขาให้ขึ้นมาอีก 27,000โอเคนะครับตอนนี้คือ limit ผมนี่คือใกล้หมดเรียบร้อยนะเหลือแค่ประมาณ 9,000 กว่าๆอ่ะ ตอนนี้คือเหลือ 2,000 แล้วเรียบร้อยนะคิดว่าน่าจะได้ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันไปได้ไม่ไกลนะ อ่ะ โอเคนะครับก็เจ้า limit ก็เต็มเรียบร้อยนะก็คือหมดเรียบร้อยแล้วก็อ่ะเดี๋ยวขอกดไปหน่อยแล้วกันนะ คิดว่าอาจจะได้ใช้อีกอ่ะ 3,000 ก็ยัดไปเลยแล้วกัน อ่ะ 3,000 ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ98นะ โอเคนะครับต่อไปเป็นทางด้านของปลดดาวนะครับอัพไปเลยนะครับ3ดาวนะ อ่ะปาบ เขาให้พลังขึ้นมาอีก 90,000 โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับ 90,000 นะ ครับพลังขึ้นมาอีก 8,300 ไอ้ 8,400 ครับทางการกดปลดดาวม่วงมา ดาวม่วงเหมือนกันนะครับจะพอหรือเปล่านะ ดาวม่วงไม่มีเดี๋ยวขอทำการไปฟาร์มเสร็จหน่อยแล้วกันนะครับไป เราไปกันที่ฟาร์มเศษแล้วกันนะ โอเคนะครับผมเตรียมไว้อยู่นะ อ่ะ มาเราจะเปลี่ยนให้เจ้าพุริพริซันเนอร์ในการฟาร์มวันนี้มาออกไปเลยซุยริว เราจองไว้ให้เจ้าพุริพริซันเนอร์เรียบร้อยไหนพุริเราอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงนะครับหาพุริไม่เจอนะ เอออ๋ออยู่นี่นะครับอ่ะ โอเค ไปเลย น่าจะได้ประมาณ1ดาวม่วงนะครับเพราะว่าดาวม่วงนี่คือมันไม่มีแจกใน support นะก็เสียดายเหมือนกันนะครับที่แบบไม่มีแจกนะ อ่ะกดข้ามไปเลย มาขอเศษอ่ะสัก2เศษมาเศษธรรมดาโอ้โห อ่ะได้เศษธรรมดาแค่1เศษนะครับไม่เป็นไรแล้วกันนะ อ่ะไปเลย ทำการปลด1ดาวม่วงนะ ครับป้าก็ให้พลังขึ้นมาอีก 2,000 โอ้โห ขึ้นน่ารักเหลือเกินนะครับพลังนะ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะครับอัพต่อเลย โอเคนะครับ2ดาวม่วงไปไม่ไหวนะครับเพราะว่าไม่มีเศษม่วงนะเศษม่วงนี่คือต้องใช้ทั้งหมด5เศษก็ เดี๋ยวค่อยๆฟาร์มไปแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าบริพิซเนอร์นะ อ่ะ ไปครับทำการรับเศษไปอีก5เศษอ่ะ โอเคนะครับปลดทักษะมา แล้วก็รับไปอีก5เศษ อ่ะ ตอนนี้ต้องการเศษอีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย12 4เศษนะครับเอ้ยประมาณ4ช่องนะ48เศษก็อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอไปเอาเศษก่อนแล้วกันนะครับประมาณ42เศษนะ42เศษโอเคนะครับอ่ะเรามีอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะนะ โอเคนะครับ42เศษนะยัดมาเลย โอเคนะครับมีทั้งหมด4เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมจะพิมพ์28เศษแต่ว่าไปกดมา42เศษเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรแล้วกัน โอเคไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันนะ อาจจะเกินหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะได้ใช้ต่อแหละ โอเคนะครับอ่ะ อัพ3อัพ4ดาวนะครับวันแรกนะ จับไปเลยแบบเบิ่มๆคือ อ่ะโอเคช่องสุดท้ายไปครับ4ดาว ป้าพอให้พลังขึ้นมาอีก180,000โอ้ยเยอะเหมือนกันนะครับ180,000นะ แล้วก็ปลดไอ้ figure นะครับพลังขึ้นมาอีก50,000ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ50,000นะ อ่ะโอเคนะครับไปทำการเจาะ figure เอ้ยเจาะไอ้ทักษะเลยแล้วกันนะครับมีอยู่ทั้งหมด2,200นะ ไปลุยเลยแล้วกัน เข้าทักษะหน้าสีฟ้านะครับอ่ะกดคืนค่ากลับมา ต่อไปก็ไปปลดทางหน้าของ ทักษะสีม่วงนะครับอ่ะปลดไปเลย นี่นะครับก็น่าจะได้พลังเยอะนะครับสำหรับหน้านี้นะก็มีทั้งหมด900ถุงนะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปฟาร์มเป็นทักษะก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ มาที่ทักษะแล้วก็ เอาพุริมาใส่แทนเจ้ากระบองเหล็กมา แล้วก็ขอทำการใช้ถุงหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะถุง30 ครั้งอ่ะกดไป2ทีแล้วก็อันนี้เป็น พุรินะครับเพราะว่าเราจะได้ประหยัดถุงได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไว้ปั้นเจนอส UR อีก งานนี้คือมีแต่คลิปปั้นนะครับตัวละครนี่คือเต็มมากมาย อ่ะไปครับกดสักประมาณ3ทีละกัน 2-3 ที โอเคนะครับได้มาประมาณเกือบพัน อ่ะ โอเคนะอ่ะสัก3ทีละกันมา3ทีน่าจะพอแหละ ไปครับกดหยุดไว้ก่อนไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเพิ่ม ไปเข้าไปที่ พุริพริซันเนอร์เหมือนเดิม อ่ะ มี 2,000 กว่านะครับปลดไปเลย อ่ะอันนี้เป็นพลังโจมตี3ขีดนะครับขึ้นที่ 6,000 นะHP ขึ้นทีละ 6,600 เหมือนกันอ่ะ ยาวไปนะครับ กระป๋องไม่หมดเราก็ไม่หยุดกดนะ <laughs> ไปครับ อัพไปเลยโอ้อันนี้ขึ้นทีละ 9,000 นะครับเป็นโจมตีดูดเลือดนะอันนี้ขึ้นเยอะเหมือนกัน อันนี้ขึ้นที่ 4,600 ไป อ่ะครับอันนี้ก็ HP นะ IV อันนี้ก็เป็น สะท้อน damage ขึ้นทีละ 9,400 อันนี้ขึ้นเยอะเหมือนกันนะอันนี้เป็น damage ulti นะครับอ่ะลองปลดดูอันนี้ขึ้นทีละ 9,400 เหมือนกัน แต่ว่าใช้เปลืองนะครับใช้ทีละ300 เหรียญนะโอ้โห อันนี้ขออัพอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นโจมตีขั้น4นะโอ้โห ใช้เปลืองอะไรกันนะครับสำหรับไอ ulti มันนะ ทีละ300 เหรียญ แพงมาก อ่ะไปครับค่อยๆปลดไปแล้วกัน อ่ะตอนนี้พลังพุริผมนี่คือก็อยู่ที่5,800,000นะครับก็เกือบ6 ล้านแล้วนะ โอเค อ่ะ ของสุดท้ายหมดเรียบร้อยไปเรากลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับป๋องนี่คือเหลือประมาณ200อ่ะ มากลับมาที่กระป๋องต่อแล้วก็ ขอกดเป็นเจ้าพุริ1อันนะครับอ่ะมีทั้งหมด26อันน่าจะเยอะนะ น่าจะเก็บไปฟาร์มตัวอื่นได้อีกเยอะแยะมากมาย มาขอสัก2ทีแล้วกัน มาครับ2ทีสุดท้ายนะน่าจะพอแหละ แล้วก็อ่ะป้าเรียบร้อยหมด อ่ะปิดไว้เดี๋ยวมันเวลามันหมดนะครับเราต้องปิดไว้นะ งั้นเดี๋ยวเปลืองอีก มา มีทั้งหมด 1,900 โอเค เดี๋ยวขออัพเป็นHP 3ขีดก่อนแล้วกันนะครับอ่ะอัพไปเลยทีละ100เหรียญ อันนี้ก็ขึ้นทีละ6,600นะครับก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ โอเคต่อไปก็อัพเป็นHP IV อ่ะอันนี้ขึ้นทีละ 6,600เหมือนกันนะครับอ่ะอัพไปเลย อันอื่นนี่คือมันใช้เปลืองเหมือนกันนะ โอเคอ่ะอีกหนึ่งที อ่ะไม่สำเร็จอีก โอเคนะครับต่อไปขออัพเป็นโจมตีดูดเลือดแล้วกันนะครับอันนี้ใช้ทีละ200เหรียญม่วงนะครับขึ้นทีละ 9,500 โอ้โห เปลืองมากๆนะครับสำหรับอันนี้นะ โอเค ทั้งสายฮีโร่สีม่วงนี่คือหมดเรียบร้อยนะก็เหลือเป็นถุงอันนี้นะครับก็ขอเก็บไว้แล้วกันนะเพราะว่า เราจะเอาไว้ปั้นจีนอตยูอาร์นะครับให้มันสุดนะก็ขอเก็บไว้แล้วกัน ขอกักตัวหน่อยแล้วกันนะ ต่อไปก็ขอไปอัพเป็นทางด้านของ ไอเทมเฉพาะแล้วกันนะครับมาเลย ไปเลยครับใส่ไปเลย มาดูนะครับจะพอหรือเปล่านะโอ้โหแต่ว่าตังในเกม ไม่พอนะครับโอ้แย่ละ <laughs> เดี๋ยวขออัพสักประมาณ100แล้วกันนะ มันใช้เปลือง อ่ะ ขอแค่100ก่อนแล้วกัน โอเค101นะครับพลังขึ้นไป 100,000 ต่อไปก็ ตาเฉพาะก็ไม่มีให้อัพนะครับเพราะว่าหมดนะ <laughs> โอ้โห อ่ะ โอเค มาครับขออัพไอเทมเฉพาะก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ1ดาวพลังขึ้นมาอีก 66,000 แล้วก็ขึ้น2ดาวนะครับอ่ะป้าบขึ้นมาอีก 18,000 โอเคนะครับส่วนไอเทมเฉพาะนี่คือก็เดี๋ยวรอไอสายรัดข้อมือก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวครบขึ้นมาก็เดี๋ยวมาจัดให้ด้วยข้าสลับอาวุธ3ดาวมานะ อ่ะทำการกดไปตายเฉพาะ1ดาวขึ้นมา 70,000 ขึ้น2ดาวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขาด1ใบนะ โอเคเดี๋ยวขอเอาให้มันขึ้น2ดาวก่อนละกันมา เดี๋ยวขอไปสุ่มหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวขอแลกไอ้ นี่ก่อนละกันนะอัพดาวมา7ใบ แลกมาเลย มาครับขอแลกหน่อยละกันนะ มาขอ1ใบ ป้าเปิดไปเลย โอเคนะครับมา เอาให้มันขึ้น2ดาว สำหรับตาเฉพาะเจ้าพุริพริซันเนอร์
殺された男子たちの恨みは
นะครับ ป้าบขึ้นมาอีก 20,000 อ่ะโอเค ตอนนี้พลังก็อยู่ที่ 6,200,000นะครับไปต่อไปก็ไปใส่ทางด้านของ ไออุปกรณ์นะครับมา เจ้าโพลีเดี๋ยวขอใส่เป็นของ HP แล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะเน้นยืนในสนามนะ damage ไม่ค่อยมีมันเน้นเป็นเลือดนะครับเป็นส่วนใหญ่นะ ขอเป็น HP อัตราคีดีฝ่าไหมเพราะว่าของอื่นไม่มีละ อ่ะขอใส่เป็น HP อัตราคีแล้วกันนะอุ้ยมี HP เปอร์เซ็นต์อยู่นะอ่ะใส่ไปเลยแล้วกันนะครับพลังขึ้นอีก 60,000 ต่อไปอันนี้ก็อันไหนดี ช่องนี้เดี๋ยวขอใส่เป็น อันนี้แล้วกันนะครับเลื่อนเปอร์เซ็นต์นะใส่ไปเลยพลังก็มาอีก 62,000 ต่อไปก็ช่องนี้นะครับช่องกางเกงนะ กางเกงมีไหมเนี่ย โอเคนะครับใส่ไปเลยพลังขึ้นมาอีก 64,000 ต่อไปก็ช่องสุดท้ายนะครับมีใส่หรือเปล่า ช่องสุดท้ายมีนะครับHP เปอร์เซ็นต์ใส่ไปแล้วครับพลังขึ้นมาอีก 66,000ต่อไปก็เป็นทางบ้านของกาบับนะครับมา กาบับมีเตรียมไว้ไหมเนี่ย ของ HP มีหรือเปล่านะและไม่น่ามีนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้เตรียมไว้เลยนะ อันนี้ก็ซุปเปอร์ดักชาย พิกอต ไม่น่ามีนะดูส่งละ ไม่มีเลย อันนี้อยู่แทงท็อปมาสเตอร์ก็ขอไม่เอาละกันนะ อ่ะโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเอาเป็นของพิกอตมาแล้วกันนะครับเป็น HP 2แถวนะอ่ะใส่เข้ามาพลังขึ้นมาอีก 30,000 นะครับโอเค ต่อไปก็การบัฟต่อสู้นะ การบัฟต่อสู้มีอะไรสวยๆบ้างไหมเนี่ย อัตราคิหรอ อ่ะขอใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับเป็นอัตราต้านทานนะอ่ะใส่ไปพลังขึ้นมาอีก 30,000 ต่อไปเกณฑ์การบัฟระดับ S นะครับอ่ะ ระดับ S มีไหนบ้าง มีสวยๆไหม ลด damage โบนัสอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอันนี้ อ่ะ โอเคนะครับขอเอาไปเลยกันลด damage โบนัสนะใส่ไปเลยพลังขึ้นมาอีกอ่ะ100,000โอ้ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้100,000เลย โอเค อ่ะเดี๋ยวขออัพอันนี้หน่อยกันนะไปเลยอัพไปเลยนะครับอันนี้ อัพต่อไปเลยเพราะตังในเกมมันเหลือนะครับประมาณ1 ล้านนะ มา1 ล้านแล้วขออัพต่อละกัน โอเคนะครับเอาสักประมาณนี้กันครับปลา item ฮอต110นะครับอัพไปเลยพลังขึ้นมาอีก 20,000 โอเคนะครับสำหรับพุริพิทเนี่ยผมก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะก็ ไปมาได้ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนขั้นนี้ก็เดี๋ยวขอไม่ปลดแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องเตรียมของไว้ให้เจ้าใจน้อยกับเจ้าเฮเวเฟมนะครับนะ อ่ะปลดไป1ขั้นพลังขึ้นมาอีก4,000นี่ครับอันนี้คือจะต้องดองไปนะครับเพราะว่าคือมันไม่จำเป็นว่ามาสำหรับเจ้าพุรินะไม่ได้จำเป็นเลย อ่ะแต่ขอปลดหน่อยแล้วกันนะ ไปครับปลดไปเลยพลังขึ้นมาอีก 4,000 โอเค อ่ะอันนี้ก็มันใช้ไม่เยอะก็เดี๋ยวขอปลดหน่อยแล้วกันนะเอาเป็น โล่อมตะนะครับเป็นโล่กีริวนะอันนี้นะครับนะต้องปลด1ขั้นอ่ะปลดไปเลยพลังขึ้นมาอีก 20,000 โอเคนะครับสำหรับเจ้าผู้ที่ผมนี่คือวันนี้ก็พลังอยู่ที่6,700,000นะครับก็ได้มาเกือบ10ได้มาเกือบ10 ล้านนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะสำหรับเจ้าผู้วันแรกก็ได้มาทั้งหมด4ดาวเหลือง1ดาวม่วงนะครับก็ได้ประมาณนี้กันนะสำหรับเจ้าพุริ ก็ถือว่าสุดๆแล้วแหละวันนี้นะ อัพ2ดาวม่วงไม่ไหวแถมทักษะนี่คือไม่ได้เจาะนะครับก็เจาะแค่เป็นหน้าโจมตีไอ้พวกนี้นะ โอเคคิดว่าถ้าเกิดผมเจาะต่อนี่คือก็พลังน่าจะขึ้นอีกมากมายนะเพราะว่ามันได้ทีละ 9,000 เลยอะเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับไอ้พวกนี้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวขอเอาพุริไปรีวิวแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็อย่าประมาณนี้กันนะครับ เพราะว่าอย่าคลิปมันยาวเกินไปนะ